สวัสดีครับพบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจกับช่วงรีวิวด่วนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะใครที่กำลังมองหากระบะยกสูง 4 ประตูนะฮะจากค่าย ISUZU ในราคาเบาๆสภาพดีๆ สีสวยๆนะฮะพลาดคันนี้ไม่ได้เลย ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2008 Isuzu D-Max Gold Series 3.0 Hilander Cab 4 Isuzu D-Max Gold Series นะคันนี้เนี่ยโมเดลผลิตปลายปี 2007 ก็จริงนะ แต่ลูกค้าซื้อหน้าโชว์รูมพฤษภาคม 2008 จดทะเบียนก็ 2008 นะฮะ มาด้วยสีน้ำเงินสดใสสวยงามนะฮะ เป็นเครื่อง 3,000 VGS Turbo เกียร์ธรรมดา สีสันนะจากเจ้าของเดิมทำมาให้เราเรียบร้อยแล้ว ของผมมาก็ล้างเสร็จใหม่ๆ ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าสภาพเป็นยังไง กระจังหน้านะครับ เป็นโครเมียมนะฮะเจ้าของเดิมแต่งมาใส่โลโก้แดงมาเข้ากับตัวรถเข้ากับโครเมียมนะฮะตัดกับสีน้ำเงินแล้วเท่มากๆ ไฟหน้ารุ่นนี้นะครับจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะฮะ ไฟหน้าทั้งสองฝั่งก็สภาพใช้ได้นะฮะอาจจะมีหมองๆบ้างตามกาลเวลานะครับเดี๋ยวล้างเดี๋ยวขัดขึ้นมาให้อีกทีก็จะใสยิ่งกว่าเดิมนะครับไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยนะครับตามสเปคเดิมจากโรงงาน รุ่นนี้เป็นเครื่อง3,000เพราะฉะนั้นข้างบนก็จะมีจมูกนะฮะเป็นอินเตอร์คูลเลอร์นะครับตัวนี้เป็นอินเตอร์คูลเลอร์นะ3,000 เครื่องใหญ่สุดของเขาเลย กระจกมองข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้เท่ๆมือจับเจ้าของเดิมใส่ตัวฝาครอบลายคาร์บอนเคฟลามาดูแล้วสวยมากๆ ตัดกับสีน้ำเงินแล้วเท่มากๆเลยนะครับสองฝั่งบันไดเป็นสเปคเดิมจากโรงงานนะฮะยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยสวยงามดีนะครับผิวพรรณดูภาพรวมแล้วไม่ต้องทำอะไรนะฮะเจ้าของเดิมทำมาให้เราเรียบร้อยแล้วแต่เรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีแน่นอน ล้อแม็กเจ้าของเดิมก็โอ้โหทรงวัยรุ่นมากเลยนะฮะเปลี่ยนแม็กมาในสไตล์ Vogue Racing ทั้งดุมล้อนะครับทั้งหัวน็อตอะไรนะฮะรวมถึง ฝาครอบนะครับมาในสไตล์แบบ Brembo แต่อันนี้เป็นฝาพลาสติกนะฮะเป็นของแต่งเฉยๆนะครับตัวล้อแม็กนะครับสวยงามไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเลยนะครับสภาพสวยๆกิ๊บๆเลยยางเจ้าของเดิมก็ให้มาเป็นยางของอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมดูก่อน ยางอะไรไม่รู้วิกตอรี่เหรอ วีอะไรช่างมันเถอะนะฮะเป็นยาง ก็ถือว่าดอกสวยนะฮะดอกยังลึกยังคมยังนิ่มนะครับเป็นล้อแม็กขอบ18เลยนะยางเบอร์265 60 R18 นะฮะยางจากเจ้าของเดิมมาเดี๋ยวเราหาปียางก่อนวงนี้ไม่มีปียางปี20เลยนะฮะสัปดาห์ที่33ปี2020ใช้ได้อีก3ปีสบายๆซุ้มล้อครับสวยงามไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีสนิมอะไรแต่อย่างใดหลังคาฮะปีนดูหลังคากันสักเล็กน้อยหลังคาก็มีเสาอากาศแบบมาตรฐานทั่วๆไปด้านบนนะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเดี๋ยวล้างให้อย่างเดียวนะครับกระบะหลังนะครับก็เรียบร้อยดีนะฮะเก็บสีมาให้เคาะใบก็ยังบางๆใช้ได้นะครับซุ้มล้อแชสซีสวยงามนะครับไม่มีสนิมนะครับไม่มีน้ำท่วมอะไรล้อแม็กนะครับ เรียบร้อยดีฮะไม่มีเบียดฟุตบาทไม่มีอะไรเลยนะครับสวยงามใช้ได้ถือว่าขับเก่งแล้วก็ยางปี 2020 นะครับดอกยังลึกยังคมยังนิ่มนะครับใช้ได้อีก3ปีสบายๆโครงสร้างหลักกันต่อนะฮะ หัวน็อตเดิมนะครับไม่มีรอยถอดนะฮะเสาด้านหน้านะครับเม็ดอาร์คสวยงามนะครับเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบโอ้โหถือว่ายังเหนียวนะฮะเสาตรงกลางเม็ดอาร์คสวยงามหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับนะครับ ซอกในประตูฮะเดิมหมดเลยนะครับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับ เม็ดอาร์ค หลังคาฮะเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ โอเค ด้านซ้ายผ่านไปพื้นปูกระบะฮะเจ้าของเดิมให้มายังอยู่ในสภาพดีดูลักษณะแล้วก็ไม่ได้บรรทุกหนักอะไรนะครับใช้งานส่วนตัวเป็นหลักไฟท้ายทั้งสองฝั่งฮะยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยสมบูรณ์ทั้งสองฝั่งนะครับตัวนี้เป็นตัว Highlander นะครับเครื่องยนต์ 3.0 นะ VGS Turbo นะครับแล้วก็ Gold Series ฮะอักษรก็จะเป็นสีทองนะครับอ๋อมีตกแต่งคาร์บอนเคฟล่ามาเท่มากๆเลยเอามุดกันก่อนนะครับล้อไหลมีให้นะครับสวยงามแชสซีสวยงามแหนบเนิบสวยงามนะเพลาล้อสวยงามไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมอะไรฝากระโปรงท้ายเปิดมาแล้วครับพื้นล่างสวยงามนะครับพื้นล่างยังสวยงาม โครงสร้างหลักนะครับรูกลมคมกริบนะครับสองฝั่งรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงาม ด้านท้ายก็ผ่านไปแถบขวาภาพรวมฮะเจ้าของเดิมเก็บมาให้เราแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะริ้วรอยอะไรแทบจะไม่มีนะครับไม่น่าจะต้องทำอะไรเพิ่มแล้วกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมือจับเป็นสีเดียวตัวรถแต่ว่าติดตัวฝาครอบคาร์บอนเคฟลาฟิล์มจากเจ้าของเดิมกันสาดจากเจ้าของเดิมบันไดยังใช้ได้นะยังสวยล้อแม็ก หน้าหลังขวาเรียบร้อยเหมือนกันนะฮะไม่มีถลอกอะไรยางปี 20แชสซีสวยงามครับโครงสร้างเดิมหมดนะไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมล้อแม็กหน้าขวาฮะก็สวยเช่นเดียวกันนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรซุ้มล้อฮะสวยงามหมดนะครับทั้ง4ฝั่ง โครงสร้างหลักกันต่อนะครับ เม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกในฮะเดิมหมดเลยจากโรงงานดูได้เลยครับ เม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ สวยๆเลยนะฮะตลอดทั้งแนวนี้นะครับซอกในประตูเดิมหมดนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันเลยไปมาดูห้องเครื่องกันเลยนะครับตัวนี้มาด้วยเครื่องยนต์ 3.0 VGS Turbo มาพร้อมกับ Intercooler นี่ฝาเครื่องอันเป็นเอกลักษณ์นะครับของ Gold Series ฝาสีทองเหลืองอร่ามมาเลยโครงสร้างหน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมคันหน้าเดิมนะฮะหัวน็อตอาจจะมีถอดบ้างมาทำสีก็ไม่ใช่เรื่องแปลกตามอายุรถนะฮะเพราะว่าอายุรถก็ 13 ปีแล้วก็อาจจะมีรอยถอดบ้างแต่ฝาโปร่งก็ได้ฝาเดิมนะฮะด้านใต้นี่ไม่ได้ยุ่งอะไรผิวพรรณก็จะเป็นสีน้ำเงินขุ่นๆแบบนี้รูกลมคมกริบรูกลมคมกริบสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามแนวตะเข็บสวยงามสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามแผ่นกันร้อนก็ตามอายุนะเปื่อยๆนิดหน่อยแต่ไม่ต้องไปทำนะดูแล้วยังใช้ได้รูกลมคมกริบแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามฝาโปร่งอาจจะมีรอยถอดนะครับแต่ว่าด้านใต้ไม่ได้ยุ่งอะไรเก็บสีเฉพาะรอบนอกนะครับ โครงสร้างนะครับแก้มซ้ายก็มีรอยถอดมาบ้างแต่สติกเกอร์พวกนี้เดิมน็อตมีรอยถอดมาทำสีบ้างนะแต่ผิวพรรณด้านในนี่เดิมหมดนะพวกนี้ก็เดิมสีตัวรถนะฮะก็จะออกขุ่นๆนะฮะจะไม่เหมือนสีรอบนอกนะฮะสีรอบนอกก็จะเป็นสีจริงนะครับสีตัวห้องเครื่องก็จะขุ่นหมดนะครับแผ่นเพลทเรียบเนียนสวยงามไม่มีร่องรอยงัดแงะแกะเกาบ่งบอกเลขตัวถังนะครับ MP1 TFR ลงท้ายด้วย 102556 ผลิตและประกอบที่ประเทศไทยนะครับ เบ้าโช้คอะไรก็สวยงามนะครับ มีเบรก ABS ให้เหมือนเดิมนะฮะ แต่ก็ตามอายุนะฮะคงจะไม่ได้ใส่กิ้งเหมือนรถ 4-5 ปีแน่นอนเพราะว่าคันนี้ปี 2008 ก็ 13 ปีแล้วนะแต่ว่าถ้าเทียบกับคันอื่นๆในรุ่นก็ถือว่า ยังสวยอยู่ในเกณฑ์ถือว่าสวยนะครับถือว่าสวยเลยนะครับสวยเดิมๆนะครับฐานรองแบตเตอรี่อาจจะมีสนิมบ้างเป็นธรรมชาตินะฮะเกิดจากน้ำกรดแบตเตอรี่นะครับ สายรถกระบะนะฮะจะรู้กันดีว่าเป็นธรรมชาติหม้อน้ำนะครับยังเป็นหม้อน้ำของเดิมจากโรงงานเลยของ ISUZU คานหน้าเดิมหมดนะฮะเดิมหมดผิวพรรณแห้งๆแบบนี้รูกลมคมกริบแก้มขวาน็อตมีขยับก็ไม่แปลกนะครับตามอายุรถต้องมีแกะมาทำสีบ้างนะครับซอกในก็เดิมหมดเบ้าโช้คอะไรก็เดิมหมดนะครับกล่อง ECU ก็เดิมหมดนะฮะรูกลมคมกริบฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อย เครื่องถือว่ายังฟิตสตาร์ทติดง่ายนะฮะ เดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันต่อไปมาสเปคเดิมนะฮะใครได้ดูในไลฟ์สดเนี่ยจะเห็นว่าของเดิมเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าก็จัดการเปลี่ยนมาให้เป็นเบาะหนังเทียมสีดำด้ายสีน้ำเงินเข้ากับตัวรถเพราะฉะนั้นเบาะหนังชุดนี้หุ้มให้ใหม่หมดเลยนะครับแผงข้างก็หุ้มมาให้ใหม่นะฮะแต่วัสดุภายในก็ถือว่ายังใช้ได้นะฮะอาจจะมีถลอกตามอายุรถก็เป็นธรรมชาติอันนี้ขายตามสภาพนะฮะ แผงประตูนะฮะก็ตามอายุรถนะฮะมีถลอกบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าดูโดยภาพรวมถือว่าใช้ได้นะครับถือว่ายังดูดีอยู่เบาะหนังหุ้มให้ใหม่เลยนะครับ แผงประตูนะฮะก็ตามอายุนะฮะมีถลอกบ้างนิดหน่อยนะครับตรงนี้นะแต่ที่เหลือยังสวยนะครับเบาะหุ้มให้ใหม่เลยนะฮะสีดำด้ายสีน้ำเงินนะครับแผงประตูหน้าซ้ายนะฮะก็เรียบร้อยสวยงามดีนะครับมือจับก็มีถลอกบ้างเป็นธรรมชาตินะครับตามอายุนะครับแต่ที่เหลือถือว่ายังสวยนะตัวเบาะหุ้มให้ใหม่เรียบร้อยแล้วหนังสีดำด้ายสีน้ำเงินเดี๋ยวไปลองขับกันเลยครับไป มาตัวนี้นะฮะไม่มีมือจับขึ้นลงเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้สูงมากนะฮะ มือกุญแจเป็นแบบเสียบนะฮะกุญแจแบบเสียบมีรีโมทให้ในตัวนะครับ สตาร์ทกันมาแล้วนะครับ เลขไมล์โทรเช็คให้แล้วนะฮะ150,000นะไมล์ตรงนะโทรเช็คศูนย์ให้เรียบร้อยแล้วเบาะเป็นแบบธรรมดานะฮะเปิดแอร์ก่อนร้อนแล้วกัน นะครับ คอนโซลด้านหน้าก่อนนะฮะมาด้วยพลาสติกสีเทาเข้มนะฮะก็ยังอยู่ในสภาพสวยงามดีนะครับ ก็ตามอายุนะมีอาจจะมีรอยบ้างนิดหน่อยแต่ไม่เยอะนะครับถ้าเทียบกับคันอื่นถือว่าไม่เยอะนะวัสดุภายในก็ใช้สีเทาเข้มนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่พอใช้ได้นะฮะ มีถลอกบ้างตามอายุนะ แต่ว่าถือว่าไม่น่าเกลียดถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคยังใช้ได้อยู่นะครับแอร์ manual นะครับปรับความแรงได้4ระดับปรับอุณหภูมิแบบธรรมดาทั่วไปปรับทิศทางได้ 3-4 ทิศทางมีไล่ฝ้าหลังมีไล่ฝ้าหน้ามาให้ครบ นะครับพวงมาลัยเป็น power นะฮะก็ถือว่าไม่หนักไม่เบากำลังพอเหมาะพอดีนะฮะกำลัง firm เลยแล้วก็เอกลักษณ์ของตัว Gold Series นะฮะก็จะใช้สีทองนะครับไม่ว่าจะเป็นโลโก้นอกรถหรือว่าในรถก็จะใช้สีทองนะครับตัวพวงมาลัยนะฮะไม่มีแอร์แบ็กนะแต่มีเบรก ABS ให้นะครับกระจกไฟฟ้า4บานเลยที่คนขับเป็นแบบออโต้ด้วยกระจกมองข้างพับด้วยระบบไฟฟ้าปรับข้างด้วยระบบไฟฟ้า central lock ใช้งานได้ตามปกตินะฮะ ฟิล์มรอบคันเจ้าของเดิมให้มาก็ยังพอใช้ได้นะครับยังสวยอยู่ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับด้านล่างนะฮะมีรูชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้ามาให้อีก2รูนะครับก็สะดวกสบายถือว่าให้มาเยอะ ช่องเก็บเหรียญอะไรก็ยังมีร่องวางแก้วน้ำมีให้วัสดุภายในมีถลอกบ้างนิดหน่อยตามอายุรถ13 ปีแต่ว่าดูโดยภาพรวมยังใช้ได้นะครับตัวเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา5 speed นะครับก็คุ้นไม้คุ้นมือคนไทยกันเป็นอย่างดีนับ1 2 3 4 5และเกียร์ถอยนะครับก็ตัวเกียร์ยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างแน่นใช้ได้นะครับเบรกมือแบบทั่วๆไปนะครับไม่มีอะไรวัสดุภายในพอใช้ได้นะครับ ถือว่าดูดีนะครับตามอายุนะจะมีถลอกนิดๆหน่อยๆนะไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่เท้าแขนนะฮะเป็นหุ้มมาให้ใหม่เหมือนกันเป็นหนังสีดำเป็นเก๊ะ2ชั้นด้านในก็โล่งๆไม่มีอะไรเพดานครับ สีเทาล้วนๆนะครับมีเจิมบางๆเบาๆไม่เยอะไม่น่าเกลียดนะครับตามอายุนะฮะก็ถือว่าสะอาดสะอ้านใช้ได้นะครับผ่านการฟอกการทำความสะอาดมาแล้วนะครับก็อยู่ใน เกณฑ์ที่เรียกว่าใช้ได้นะครับตามอายุรถนะครับคงจะไม่ได้เนียนกริบเหมือนรถ 4-5 ปีนะครับไฟตรงกลางเจ้าของเดิมเปลี่ยนเป็น LED มาให้ไฟด้านหน้าเป็นไฟแสงจันทร์หลอดเดิมจากโรงงานช่องเก็บแว่นมีให้เหมือนเดิมที่บังแดดมีให้ไม่มีกระจกแต่งหน้านะครับฝั่งนี้มีกระจกแต่งหน้านะที่บังแดดหักขายตามสภาพนะครับ แล้วก็วิทยุเป็นของเดิมจากโรงงานเลยนะครับ มี FM AM อะไรเล่น CD ได้นะครับต่อบลูทูธยังไม่ได้นะฮะนี่จอแบบคลาสสิกตั้งแต่สมัยโรงงานเลยเสียงดังไหม ยังดังใช้ได้นะฮะ เสียงก็ยังดังใช้ได้นะครับ โอเคก็ถือว่ายังใช้ได้ตามปกติเก๊ะซ้ายมีอะไรมั่งเดี๋ยวดูซิ อันนี้รถบ้าน2มือถ้าโชคดีเราก็จะได้คู่มืออ๋อยังอยู่นะฮะคู่มือก็ตามอายุฮะ13 ปีก็จะเยินๆนิดนึงนะครับแต่ก็ยังดีนะฮะได้คู่มือมาอ่านเล่นนะครับภาษีต่อให้แล้วเหรอเนี่ยโอ้เยี่ยมเลยนะฮะภาษีต่อให้หมดอีกทีเมษายนปีหน้านะครับใช้ได้ยาวๆเลยนะครับแล้วก็บุ๊กไม่มีนะฮะ เป็นรถ2มือนะฮะ บุ๊กก็ไม่มีเพราะว่าเป็นรถ2มือแต่โทรเช็คศูนย์ให้แล้วนะครับว่าไม่ตรงไม่แท้นะครับสำเนารถกันดีกว่านะครับ สำเนารถกันดีกว่า 2 มือนะฮะ ผ่อนไฟแนนซ์ทั้งคู่นะฮะ โมเดลเนี่ยปี 2007 ก็จริงนะ แต่ผมเช็คศูนย์ให้แล้วลูกค้าออก ตั้งแต่ตอนป้ายแดงเนี่ย พฤษภาคม 2008 นะฮะ ซึ่ง Gold Series เขาจะขายหน้าโชว์รูมก็ 2008 อยู่แล้วนะครับ ภาษีต่อให้แล้วนะฮะ หมดอีกทีเมษายนปีหน้า สีน้ำเงิน สีเดิมจากโรงงานเลยนะฮะ เลขตัวถังนะครับ MP1 TFR T ลงท้ายด้วย T102556 เลขเครื่องยนต์ 4JJ1FE7288 ดีเซล 3,000 ซีซี กี่แรงม้าไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวใครอยากดูเล่มจริง ทักฝ่ายขายกันมาได้ ไปลองขับดีกว่าไป มาสำหรับใครที่เป็นสาวก ISUZU นะฮะ ก็ ไว้ใจได้อยู่แล้วนะฮะ กับเครื่องยนต์ ISUZU ที่ขึ้นชื่อว่าอึดถึกทนแล้วยังประหยัดน้ำมันด้วย ที่สำคัญศูนย์บริการก็เยอะนะฮะ คนเล่นเยอะมากราคาขายต่อนี่ราคาแข็งมากนะฮะ ใครเล่นมือสองนี่ต้องบอกเลยว่าคนเล่นเยอะจริงๆนะฮะ ในสายพันธุ์กระบะนี่เรียกว่าน่าจะเป็น The King แล้วนะครับพวงมาลัยถือว่าเบาใช้ได้เบรกใช้ได้แอร์เย็นสบายทัศนวิสัยในการขับขี่ดีเยี่ยมนะฮะ เหมาะสำหรับงานบรรทุกนะครับ แล้วก็วิ่งทางไกลนะฮะหรือใครจะใช้ส่วนตัวไว้ใช้เป็นรถครอบครัวก็ได้นะครับ เป็นทรงรถแบบ 4 ประตูฮะขึ้นลงสะดวกสบายๆ เผื่อไว้ขนของนะครับ ไว้ทำงานก็ได้ไว้เที่ยวก็ดีนะครับช่วงล่างอะไรก็นุ่มนวลวันนี้อาจจะลองได้ไม่เยอะนะฮะมีท่านผู้ชมมาเยี่ยมเราเยอะเหลือเกินนะครับ เอาเป็นว่าสภาพเครื่องเนี่ยฟิตฟิตเลยนะครับ ใสๆเลยนะฮะฟิตฟิตเลยอ่ะ เดี๋ยวไป ฟังราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันต่อเลยครับไป อ้าวดูไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ D-MAX 4 ประตู Highlander เกียร์ธรรมดา Cab 4 นะฮะ เป็นตัว Highlander ขับ 2 ล้อในสไตล์ 4 ประตู แล้วใช้เครื่องยนต์ 3,000 VGS Turbo นะที่ทั้งแรงและก็ประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยนะฮะ คันนี้นะเป็นรถบ้าน 2 มือนะฮะ เป็นรถของผู้ติดตามเราในช่องอีก เช่นเคยนะฮะ ก็คันนี้นะฮะเพิ่งล้างเสร็จใหม่ ๆ เลยนะฮะ สีสันนี่มาจากเจ้าของเดิมผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์เช็คให้เรียบร้อยแล้วเลขไมล์แท้ๆ150,000 กิโลเมตรนะ ปกตินะฮะ Walk in ราคาหน้าร้านนะเราขายอยู่ 339,000 บาทนะ 339,000 บาท พิเศษเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะฮะ ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีนะฮะ ลดได้เลยเหลือเพียง 299,000 บาท โอ้คุ้มจริง ๆ นะ 299,000 บาทเท่านั้นนะฮะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถ0บาทกันได้เหมือนเดิมเลยนะฮะ กับปี 2008 Isuzu D-Max 4 ประตู Highlander ตัวนี้นะฮะเป็นโมเดลผลิตปลายปี 2007 ก็จริงนะฮะแต่ว่าเป็นรถที่ขายหน้าโชว์รูมเดือนพฤษภาคมปี 2008 จดทะเบียนก็ 2008 นะเป็นรุ่น Gold Series ด้วยนะฮะมาด้วยสีน้ำเงินเท่ๆสดใสสวยงาม ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนที่เปิดตัวรุ่น Gold Series นะก็สีนี้เป็นสีโปรโมทเลยนะโอ้โหออกแดดนี่เงางามเท่มากๆสีนี่เงาเด้งมากๆเลยสีสดแนะนำคันนี้เลยนะฮะรถบ้านนะครับ20,000นะฮะ ราคานี้นะฮะ 299,000 บาท ปกติเนี่ยเราไม่ได้มี warranty ให้นะฮะถ้าอายุรถเกิน 10 ปีนะฮะแต่พิเศษให้ละกันนะครับ คันนี้นะฮะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU ให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถนะ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ ISUZU เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคยรถสวยอยู่ไม่นานนะฮะรีบทักทายฝ่ายขายกันมาได้เลยนะครับ ที่ Line Official ของเรา ID Line @19SP ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานี ฟรีรีวิวด่วนคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากท่านผู้ชมดูแลถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.